สวัสดีพี่น้องนะครับ ทุกคนที่เข้ามานะครับรับชมคลิปนี้นะครับ อันนี้เป็นไลฟ์สดนะพี่น้องเป็นคลิปเนาะอยู่ในช่องเนติ Channel นะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับสำหรับวันพุธเด้อพี่น้องเด้อหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับในช่องเนติ Channel นะครับ ขออนุญาตว่าทั้งไทยทั้งลาวนะครับผสมกันพี่น้องเป็นเวลาโอ้หลายหลายหลายมืออยู่นะพี่น้องนะครับไลฟ์สดล่าสุดน่าจะอาทิตย์ที่แล้วเนาะก็ไม่ได้อัพคลิปลงคลิปเลยนะครับคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรนะครับก็จะมาโอ้เมื่อแต่เสียงก็เมื่อแต่พี่น้องนะครับฝากถึงเรื่องเงินเฟ้อนะครับเงินเฟ้อในประเทศสปป.ลาวนะครับพี่น้องตั้งสปป.ลาวนะครับโอ้ทำนานะพี่น้องช่วงนี้ฤดูการทำนาหน้าฝนนะครับระหว่างทางเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศช่วงเช้านะครับของวันพุธนะที่ยี่สิบหกบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้องนะครับเหมือนฝนจะตกนะครึ้มนะครับทางกำลังจะเดินทางไปทำงานนะครับตอนนี้ก็เจ็ดโมงนะกับอีกยี่สิบประมาณเท่าไหร่เจ็ดโมงนาฬิกาไหมนะเจ็ดโมงสิบห้านาทีคนก็ทยอยไปทำงานกันพี่น้องอันนี้เป็นไลฟ์สดนะครับแต่ว่ายังไม่มีคนเข้ามาติดตามนะครับยังเข้ามารับชมนะครับก็ฝากถึงพี่น้องนะครับทางสปป.ลาวเนาะ เรื่องของเงินเฟ้อนะครับ บางคนเนาะ บางคนเนี่ย ผมเห็นอยู่ใน ลงในโซเชียลเนาะพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นช่อง อ่า YouTube ช่องต่างๆนะครับ นะก็หลายช่องนะครับ ก็นำเสนอ คนที่ไม่เข้าใจนะครับ คนที่ว่าเข้าใจเรื่องของเงินเฟ้อนะพี่น้อง พอบ่เข้าใจเรื่องของอ่าค่าของเงินเฟ้อเนี่ย มันนี่โทษไทยซะเนี่ยมันนี่โทษเงินบาทซะนะครับ อันนี้ก็คือทางทางพี่น้องทาง สปป.ลาวเนี่ยเข้าใจอย่างสั้นเนาะ แต่มันเข้าใจได้ว่า สิ่งที่สำคัญเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการ การศึกษานะครับ การเข้าถึงการศึกษานะครับ ความเข้าใจได้ว่าไม่ได้หมายถึงว่าคนลาวว่ามีความสามารถเนี่ย คนที่ อ่าสปป.ลาวเนี่ยนะครับก็ขอชื่นชมนะครับว่า เป็นคนเก่งเด้เป็นคนมีความสามารถนะครับ แต่ว่าการศึกษายังเข้าไม่ทั่วถึงเท่านั้นแหละพี่น้อง นะครับก็ยังมีบางส่วนที่ยังไม่มีความเข้าใจนะ เรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะครับ บางคน บางคน จัดอันดับ สามประเทศเราผมเบิ่งคลิปอันนี้คลิปนี้ก็จะโดนแล้วแหละนะครับหลายช่องเอามาลงเนาะ จัดอันดับประเทศไทยนะสามประเทศ สามประเทศประเทศไหนแน่ มี ไทยมีลาวมีเวียดนามเนาะจัดอันดับในคลิปเด้หนุ่ม คนวัยประมาณกลางคนนี่แหละ นะครับ จัดอันดับความรวย เวียดนามลาวไทยเนี่ย ประเทศใดรวยกว่ากัน มาในเพิ่นว่าเพิ่นจัดอันดับเพิ่นว่า จัดอันดับเนี่ยคนที่มีเงินหลายคนที่รวยเนี่ยเพิ่นจัดให้เวียดนาม นะครับ เวียดนามเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเด้รวยเป็นอันดับหนึ่งระหว่างสามประเทศเนี่ยที่เพิ่นยกกันมานะยกเป็นตัวอย่าง สองเนี่ยประเทศลาว สองประเทศลาวเพิ่นว่า จนก็มู่นั่น เป็นประเทศไทยภายในสามประเทศนี่เนาะ บรรยากาศก็งามนะครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตแพนกล้องหน่อยเด้อครับ ขัดเวลาจังหน่อยพุ่น ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่าเดี๋ยวบ่เห็นครับ จะถ่ายไอ้ ทุ่งนาสวยๆให้เบิ่งเนาะครับ เอาเข้าเรื่องต่อนะพี่น้อง นี่คือเป็นบ่งบอกได้ถึงถึงความบ่เข้าใจเนาะครับบ่บ่เข้าใจเพิ่นว่าเป็นจังไดเพิ่นคือว่าลาวรวยกว่าไทยเพิ่นว่า เพิ่นว่าลาวซื้อของแพงเด้ความเข้าใจเพิ่นเด้พี่น้องขนาดของแพงเนี่ยลาวยังสามารถซื้อได้เพิ่นว่าเนาะ <laughs> คนไทยซื้อซื้อของถูกกว่าลาว นี่แหละความบ่เข้าใจแสดงว่าซื้อของราคาถูกกว่านี่จนกว่านะครับในความเข้าใจของเราเนี่ยเรายกตัวอย่างมาเช่นเรื่องของน้ำมันเราว่าเราว่าประเทศไทยเนี่ยโวยวายค่าน้ำมันขึ้นเนี่ยโวยวายแต่ว่าสปป.ลาวเนี่ยประชาชนเนี่ยเสยว่าสั่นเราอ่ะ <laughs> แพงปานใดก็ซื้อใส่แล้วอ่ะนั่นแหละครับเราบ่เข้าใจว่าเงินลาวเงินลาวกำลังบ่มีค่านะความหมายผลิตมาแล้วอ่ะบ่มีเงินกับผลิตมาว่าซั่นว่าเว้าง่ายนะครับคือนี่คือความบ่เข้าใจมันไม่ได้หมายถึงว่าเขาอยากได้เงินเท่าใดแล้วเขาผลิตมาเด้มันต้องอ่าเบื้องระบบนะครับเศรษฐกิจโลกเนาะคือการยอมรับเนาะการยอมรับค่าของเงินการที่เราจะไปขอเขาจะพิมพ์เงินมาใส่ในประเทศเนี่ยมันต้องได้รับการยอมรับจากอ่านานาชาติเด้จากประชาคมโลกเด้ว่ามันเจ้าว่าเจ้าอยากได้เงินเท่าใดเจ้าก็เอามาใส่นั่นแหละเจ้าพิมพ์เท่าใดมานั่นแหละคือตอนนี้มันเป็นตอนนี้แหละคือเขาไม่รับรองเงินมันมันมันมีค่าเขาเอิ้นถ้าเจ้าเฮ็ดจั่งซั้นเจ้าเฮ็ดได้อยู่ภายในประเทศเจ้าติดต่อค้าขายหรือว่าเฮ็ดธุรกรรมทางการเงินกับต่างประเทศเนี่ยบ่ได้เด้คันพระเจ้าตกลงการใส่ภายในประเทศสปป.ลาวเนี่ยคือพระเจ้าว่าเนี่ยใส่แต่ในในแขวงในเมืองในหยังพระเจ้าเอิ้นหยังแหน่ผมก็บ่แน่ใจเด้อนะครับเขตปกครองแต่ละแต่ละแต่ละบ่คือกันกับไทยเนาะนะครับเมืองหยังแขวงหยังหยังพระเจ้าเนี่ยมันได้อยู่เพราะว่ามันเป็นการข้อตกลงร่วมกันในประเทศเด้เป็นค่าเขาเอิ้นว่าค่าแต่ว่าครับต่างชาติมันบ่ได้นะครับมันต้องมีหลักทรัพย์ในการพิมพ์นะครับพิมพ์อัตราเงินอ่ะเพราะฉะนั้นเขาจะมีการซื้อทองคำอย่างเนาะเขาจะมีการสะสมทองคำนะครับทองคำเนี่ยทั่วโลกเนี่ยเขาใส่เป็นเขาเรียกว่าอ่าใส่เป็นหลักนะครับหลักทรัพย์บอกง่ายซะความน่าเชื่อถือด้านเศรษฐกิจเนี่ยเขาจะใส่ทองคำ ไม่ละ ก็เรียกว่าการบ่เข้าใจเนาะ เรื่องของอัตราเงินเฟ้อเนี่ยถ้าในประเทศไทยเนี่ยนะครับพี่น้องมันจะ เขาจะเลี่ยน เรื่องของ มันจะมีอ่าสาระหนึ่งนะครับที่เขาบรรจุในการเรียนของ หลักสูตรในประเทศไทยในวิชากลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมพี่น้อง เดิมที่เนี่ยตอนนี้ผมกับว่าใครได้สอนแล้วเนาะเดิมที่เนี่ยมันจะมีอยู่หาสาระวิชาสังคมที่ประเทศไทยที่เรียนเนี่ย หนึ่งในนั้นมันจะมีเรื่องของเศรษฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์เว่าเรื่องของเศรษฐกิจพี่น้อง เว่าเรื่องของคันว่าง่ายๆก็คือคำว่าเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันก็คือ ชีวิตประจำวันการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่าง ของอยู่ของกินของใช้ นะครับมันเป็นเรื่องของหลักเศรษฐศาสตร์ทั้งหมดเลย เขาต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน เนี่ยประเทศไทยก็เรียนมาแต่แต่แต่ ประถมแล้วแต่ว่าเนื้อหาของ ประถมจะบ่จะบ่ละเอียดนะครับ จะบ่ละเอียด แล้วมันจะไปละเอียดอยู่มัธยมครับ มันจะไปละเอียดอยู่ที่มัธยม มัธยม ก็จะพูดเลยนะครับ เริ่มแต่เศรษฐศาสตร์นี่อย่างเศรษฐศาสตร์จุลภาค เศรษฐศาสตร์มหภาคว่า จุลเนี่ยคือเล็ก จุลเนี่ยระดับ ระดับครอบครัวระดับชุมชน เนี่ย เศรษฐศาสตร์จุลภาคหมายความว่าอย่างเจ้าสิ กินสีไส้ สีเลนสีนอนเสียงเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของเศรษฐศาสตร์หมดหมายความว่าการใส่นะครับการใส่หมุนเวียนการแลกเปลี่ยนเงินตราหรือสิ่งของก็แล้วแต่เนี่ยเขาเรียกว่าหลักเศรษฐศาสตร์ จุลภาคคือระดับหน่อยเด้ ธรรมหภาคเนี่ยคือยังคือยังเล่าตอนนี้กำลังประสบอยู่เนี่ยก็คือสิ่งที่มันมีผลกระทบต่อต่อคนส่วนรวมในระดับประเทศ นี่เขาเรียกว่ามหภาคเนี่ยอันนี้ประเทศไทยเขาเรียนจากลักษณะนี้ นี่หลักหลักของเศรษฐศาสตร์ใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีมีอยู่สองสองอย่างก็คือ จุลภาคกับกับมหภาค ทีนี้อัตราเงินเฟ้อมันเกิดจากไอ้หยัง มันเกิดจากเขาเรียกว่า demand supply ก็ได้เขาเรียกว่าความต้องการ อุปสงค์อุปทาน สมมติว่าเจ้าต้องการ เอาง่ายพี่น้องเนี่ย เอาคนไทยก็ได้ ต้องการ สินค้าตัวเดียวกันเนี่ย มีจำนวนหลายคนเนี่ยผู้ใดก็อยากได้ เอาอย่างน่ะสมมติว่าอยากได้ทีวีมาเบิ่งเนาะอยากได้ทีวียี่ห้อยี่ห้อกอไก่สมมติเนาะแบรนด์กอไก่จังซี่ แต่แบรนด์กอไก่เขาเขามีสินค้าอยู่วางแสนชิ้น แต่คนต้องการของเขาหมื่นหมื่นคนทั้งเสีย สินค้ามันขาดได้บ่เนี่ย ความต้องการหลายกว่าสินค้า นะครับมันเลยเหตุให้สินค้าน่ะมันราคาสูงขึ้น สินค้ามันราคาสูงขึ้น นะครับที่อธิบายอยู่ตรงนี้มันเป็นคือหนึ่งในองค์ประกอบนะครับ มันไม่ได้หมายถึงว่าทั้งหมดเด้ที่เหตุให้เงินเฟ้อ ตรงนี้คือหนึ่งในองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้อัตราเงินเฟ้อเขาเรียกว่าค่านิยม นะครับที่ว่าง่ายๆก็คือค่านิยมนั่นแหละความต้องการ หรือว่าค่านิยม ในสิ่งสิ่งเดียวกัน นะครับ อันนี้ก็ ถ้าจะว่าไปมันก็หลายกว่านี้เนาะพี่น้อง นะครับหลายกว่านี้มันต้องมันละเอียดนะครับใส่เวลาเนาะ ไม่ต้องเข้าใจดีนะ ว่าเรื่องของเงินเฟ้อมันเป็นอย่างคือเฟ้อมันเป็นอย่างคืออ่อนค่ามันเป็นอย่างคือคือบ่มีราคาเขาเอื้นว่ามันบ่มีราคาเด้ครับต่อไปมันจะบ่มีราคา นี่เขาเรียกว่าอัตราเงินเฟ้อเด้ ที่นี่มันเริ่มจากอย่างแน่มันเริ่มหลายมันเงินเฟ้อเนี่ยมันมันเกิดจากหลายปัจจัยเนาะ หนึ่งการบริหารจัดการนะครับของภาครัฐเด้ อ่าขันทางทางบ้านพระเจ้าก็คือทาง รัฐบาลนั่นแหละก็บ่อย่าไปพาดพิงเพิ่นดอกนะครับ สองก็ประชาชนนั่นแหละเกิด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 จากภาครัฐเกิดจากประชาชนการใช้ชีวิตประจำวันของประชาชน นะครับ ในกรณีทำไมค่าเงินบาทแข็ง นะครับเงินลาวคืออ่อนค่า เงินลาวคือบ่มีค่า นะครับ เพราะเรื่องของค่านิยมนะพี่น้อง อีหยังอีกบัดนี้เกิดจากอีหยังอีกเกิดจากความบ่สมดุล เขาเรียกว่าความไม่สมดุลนั่นเพราะว่าล้านกันระหว่าง การนำเข้าการส่งออกเนี่ยมี ปัจจัยนี่สำคัญพี่น้อง นำเข้าส่งออก เช่น ทางพี่น้องสปป.ลาวเฮานี่มันบ่นำเข้าสินค้าจากประเทศไทย ถูกต้องป่ะครับ ส่วนมาก ก็สิมีของอหย่างแน่ของจีนของเวียดแม่นบ่ครับเข้ามา อืม แต่ของไทยเนี่ยสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ของใช้สอยต่างๆเนี่ยคือคือสปป.ลาวเนี่ยเอาจากไทยไปนะครับ สินค้าจากไทย ในในทางตรงข้ามกันเนี่ย อ่าไทยเนี่ย สินำเข้าสินค้าหรือว่าคนฟังพี่น้องทางสปป.ลาวเนี่ยสิเอามาเข้าเข้าฟังไทยเนี่ยมันหน่อย เอาอย่างมาแน่เช่นจังผมเบิ่งในผมผมหมอบ่ค่อยได้นั่นหรอกครับบ่ได้ไปเที่ยวไปอย่างแต่ว่าเห็นใน YouTube ของบางช่องนะครับ ก็จะซื้อของเช่นฝั่งลาวจะเอาอ่า จะไงล่ะ เอาอาหารเอาเอาอาหารปลา นะครับ สัตว์เลี้ยง นี่ยังอีก ของใส่การเกษตรของใส่การเกษตรแบบประเภทจักสานน่ะ นะครับจักสานเส้นตอก หรือยังกระบอง <laughs> ที่ที่คนไทยบ่อยากบ่เห็นแล้วนะครับ มาในสินค้าเราเนี่ยเนี่ยมันจะมันมีจำนวนหน่อย จำนวนหน่อยมูลค่ามันหน่อย นะครับเทียบเราลาวเนี่ยเอาเอาเงินเนี่ยมาซื้อของไทยในหลาย แต่ว่าไทยเนี่ยไปซื้อของลาวนี่หน่อยสิ่งที่ลาวไทยต้องการจากลาวเนี่ยมัน มันเลยบ่เกิดความสมดุลพี่น้อง พี่น้องพ่อพ่อเข้าใจป่ะครับมันเลยว่าเกิดความสมดุลกัน มันเลยเกิดกลายเป็นว่าความต้องการของคนลาวเนี่ยต้องการสินค้าไทยมากกว่า นะครับ คนไทยต้องการสินค้าของคนลาวมากกว่าฉะนั้นมันก็เกิดการเขาเรียกว่า ดุลการค้าอันนี้คือเป็นหนึ่งในส่วน ส่วนหนึ่งเลยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเลยที่ผมบอกอยู่เนี่ยส่วนหนึ่งเลยไม่ได้ถูกทั้งหมดเลยมันมีหลายส่วนมากๆเลยเป็นองค์ประกอบในการที่เฮ็ดให้ค่าเงินอ่อนค่าเงินเฟ้อเงินบ่มีค่า เนี่ยจังซี่ลาวก็เสียดุลการค้าแล้ว ที่นี่ การที่ลาวเข้ามาเฮ็ดงานในไทยคือกัน แต่ว่าแต่ว่านี่คือถือว่าถือว่าเป็นการซอย ซอยรัฐบาลสปป.ลาวเด้พี่น้องที่มา ถือว่าเป็นคนที่แบบ ซอยหรือพยุงประเทศอยู่ตอนเนี้ย นะครับ ซอยพยุงประเทศอยู่ตอนเนี้ย นะครับเดี๋ยวคันมีโอกาสคิดว่าไปพ้นสิเว้าเรื่องว่าไปหยัง ประเทศไทยคือยังคือยังฟื้นโต นะครับ เนาะคือฟื้นโตจาก อ่าเศรษฐกิจที่มันประสบบ่ว่าจะเป็นฟองสบู่แตก เนาะต้มยำกุ้งอิหยังแล้วแต่ประเทศไทยไปหยังก็ฟื้นโต นะครับวิธีการ ว่าประเทศไทยบริหารจังใดนะครับเพิ่นมีนักบริหารจังใดมีรัฐบาลจังใดนะครับ ภาคประชาชนภาครัฐเฮ็ดจังใด ประเทศจังค่อยฟื้นโตเร็วเด้ อืม นี่แหละความบ่สมดุลเนี่ยแหละที่ผมเว้าไม่คือประเด็นหนึ่ง นะครับเมื่อกี้ผมค้างอยู่ที่ว่า ถ้าบ่มีแรงงานเนี่ย เงินบาทท่านสิ สิแข็งค่าก็เนี่ย เงินกีบหังสิอ่อนค่าก็เนี่ยหังสิเฟ้อก็เนี่ย นะครับ เพราะอะไรเพราะว่า คนที่มาทำงานเนี่ยก็คือส่งเงินกลับบ้านไปหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจให้ประเทศสปป.ลาวเด้พี่น้อง นั่นแหละครับที่อะไรมันเกิดเกิดเศรษฐกิจเดินว่าง่ายซะ ภายในประเทศ ฉะนั้นที่ผมบอกมานี่นะครับผมผมบ่มีเวลาแล้วผมจะเข้าเหตุงานแล้วนะครับ ก็เป็นแค่ องค์ประกอบในหลายๆส่วนนะครับ ที่เหตุให้อัตราเงินเฟ้อฉะนั้นแล้ว พี่น้องลาวก็ให้เข้าใจนะครับ ว่าประเทศอิหยังก็มาโทษแต่เงินบาทไทยอย่างประเทศไทยอย่างผมก็งงเหมือนกันให้เข้าใจเรื่องของระบบเศรษฐกิจนะครับ มันมันเป็นเรื่องธรรมดาครับ มันมีทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนภาคประชาชนต้องร่วมมือกันเด้ ซอยกันเด้ ประเทศจังสิพัฒนาจังสิเจริญรุ่งเรือง นะครับแต่ว่าคนไทยไอ้คนคนไทยนี่สิ สิเป็นคนบ่บ่บ่ดื้อ บ่หัวดื้อพี่น้อง ผมจะบอกให้บ่หัวดื้อเด้คนไทย นะครับให้ความร่วมมือนะครับ กับภาครัฐเด้ ให้ความร่วมมือกับภาคเอกชนคุณคนไทยเป็นสันลักษณะประเทศไทย ประเทศมันถึงพัฒนามันต้องพัฒนาไปทั้งสามส่วนเนี่ย นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องมันอาจจะผมเรียบเรียงผมบ่ได้เรียบเรียงแบบแบบ นั่นนะก็คือคิดได้อยากเว้าก็คือเว้านะครับ บ่ได้เรียบเรียงมาให้มันเป็นสาระ มากนะครับพี่น้องเพื่อเพื่อ อ่าพี่น้องอาจจะเข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่ก็ขออภัยนะครับก็คือ เป็นความคิด การเว้านะครับก็บ่แม่นว่าความคิดอย่างเดียวหรอกมันก็มีหลักความเป็นจริงนำนะครับ ก็ฝากถึงพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับนี่แหละ อ่ากับทิ้งท้ายเนาะ ทิ้งท้ายแต่ว่าจริงๆเราว่าจะว่าหลายๆคลิปเอาเนาะพี่น้อง ทิ้งท้ายนะครับ คนไทยนี่จะเป็นเป็นเป็นผมว่าประเทศไทยเนี่ยนะบ่เป็นย่องประเทศเจ้าของเนี่ยแต่ว่าคน คนประเทศลาวเนี่ยผมมองว่า นิสัยอุปนิสัยเนี่ยคล้ายคลึงกับกับคนไทยแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่บ่แล้วเพราะว่าผมเห็นใน ในหลายส่วนในหลายส่วน คนไทยบ่แม่นคนขี้อิจฉาเด้พี่น้อง บ่แม่นคนใจดำ คนไทยเป็นคนที่เป็นเป็นเป็นประเทศที่มีน้ำใจนะคนสิเว้าเด้บ่แม่นย่องประเทศเจ้าของเนาะ คนไทยเป็นประเทศที่มีน้ำใจมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เด้ สังเกตพระเจ้าสังเกตเบิ่งเด้อว่าถ้าประเทศใดประสบ ปัญหาประสบภัยประสบ อิหยังก็แล้วแต่เนาะ ประเทศไทยจะให้การช่วยเหลือบ่ว่าสิเป็นระดับโลกบ่ว่าสิเป็นอาเซียนบ่ว่าสิเป็นเอเชียประเทศไทยจะให้การช่วยเหลือทั้งหมดเลยคันประเทศใดประสบภัยนี่จะมี ทีมงานจะมีภาค รัฐนะครับ ไปช่วยเหลือ นี่คือประเทศนี่คือประเทศไทยฉะนั้นพี่น้องที่ สปป.ลาวเนี่ยนะครับที่บ่ได้มาเฮ็ดงานก็จะสร้างความเดือดร้อนเด้อ สร้างความเดือดร้อนให้ ให้คนที่เขาเจ้ามาเฮ็ดงานนะครับ แล้วคนที่มาเฮ็ดงานเนี่ย นะครับมาถูกต้องตามกฎหมายไทย นะครับมาบ่สร้างความเดือดร้อนมาทำมาหากินมาหาเงินนะครับ กลับไปพัฒนา นะครับ เฮ็ดให้ครอบครัวนี่นะครับ อยู่ดีกินดีมีฐานะดีขึ้น นะครับก็ชื่นชมนะครับก็ยินดีต้อนรับเนาะ นะครับมาเฮากับมาอยู่ในกฎระเบียบของประเทศไทยเฮาแหละบ่มีหยังดอกนะครับคนไทยเป็นประเทศที่มีน้ำใจนะครับฉะนั้นพี่น้องก็ ไฟรถติดไฟแดงไว้พี่น้องนะครับ อันนี้เขาที่ทำงานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอ่าก็ขออนุญาตนะครับจบไลฟ์สดเนาะ มีผู้เบิ่งแน่บ่เบิ่งแน่นะครับ อ่าขอบคุณนะครับที่เขามารับชมเขามาที่เขามาติดตามนะครับ พี่น้องก็ มักก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ซับสไครบ์นะ นะครับช่องเนติ Channel นะครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม